สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูมุก
ๆ คุณครูตาลค่ะ
วันนี้นะคะคุณครูมุกและคุณครูตาลนะคะ ก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องชนิดของข้าวค่ะ
เอ๊ะข้าวที่คุณครูมุกกินทุกวันนี้มีข้าวอะไรบ้างคะ
ที่ครูมุกกินทุกวันเหรอคะ จะมีข้าวเหนียวและข้าวเจ้าค่ะครูตาล
แล้วคุณครูมุกรู้จักไหมคะว่าข้าวมีกี่ชนิด
เอ๊ะ นั่นสิคะ คุณครูมุกก็ยังไม่รู้เหมือนกันเลยค่ะ
ถ้างั้นเราไปหาคำตอบกันดีไหมคะ
ดีค่ะครูตาล
ถ้างั้นเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลย ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดหนองบัวนะคะ ค่ะ คุณครูมุกกับคุณครูตาลนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปชมข้าวนะคะ ว่าที่ตลาดหนองบัวของเราเนี่ยมีข้าวอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย
ข้าวเหนียวก็จะมีข้าวเหนียวใหม่ข้าวเหนียวเก่าข้าวเหนียวเก่าที่มีข้าวเหนียวเก้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวเก้าที่หนึ่งข้าวเหนียวร่วมหมายร่วมนี่หมายถึงว่าข้าวเหนียวมันมีเม็ดขาดร่วมอยู่ด้วยก็นี่แหละนี่มีเม็ดขาดร่วมเห็นปะสังเกตปะเออข้าวเหนียวร่วมอันนี้ข้าวเหนียวเก่าที่หนึ่งอันนี้มีจะเม็ดงาม
และข้าวที่เด็กๆเห็นตอนนี้นะคะ ก็คือข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวภาษาอังกฤษเรียกว่า
Sticky rice.
แปลว่าข้าวเหนียว เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ
Sticky rice.
อีกครั้งค่ะ
Sticky rice.
เก่งมากค่ะ และข้าวที่เด็กๆเห็นตอนนี้นะคะ คือข้าวเจ้าค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเด็กๆ ส่วนข้าวเจ้าภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า
Rice.
เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ
Rice.
อีกครั้งค่ะ
Rice.
เก่งมากค่ะ และข้าวที่เด็กๆเห็นตอนนี้นะคะ คือข้าวกล้องค่ะ ข้าวกล้องนะคะก็คือข้าวหอมมะลินี่แหละค่ะเด็กๆ แต่เป็นข้าวที่ยังไม่ได้ขัดให้ขาวนะคะ เป็นข้าวที่มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ข้าวกล้องภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า
Brown rice.
เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ
Brown rice.
อีกครั้งค่ะ
Brown rice.
เก่งมากค่ะ
อันไหนคือข้าวไรซ์เบอร์รี่คะคุณตาล
นี่ไงคะคุณครูมุกอันนี้คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
โอ้
ข้าวที่เด็กๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
Riceberry.
เด็กๆพูดพร้อมกันนะคะ
Riceberry.
อีกครั้งค่ะ
Riceberry.
เก่งมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณครูมุก จากที่เราไปสำรวจมา คุณครูมุกเจอข้าวกี่ชนิดคะ
ค่ะ จากที่คุณครูมุกไปสำรวจมาเมื่อกี้นะคะ เจอข้าวทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะครูตาล
มีข้าวอะไรบ้างคะคุณครูมุก
คุณครูมุกเห็นนะคะ มีทั้งข้าวเหนียว ข้าวเจ้า ข้าวกล้อง แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่เลยค่ะครูตาล
เอ๊ะตอนนี้คุณครูตาลก็เริ่มจะหิวข้าวแล้วค่ะคุณครูมุก ถ้างั้นเรามาลาเด็กๆแล้วไปกินข้าวกันดีไหมคะ
ดีเลยค่ะครูตาล ถ้าอย่างนั้นวันนี้ครูมุกกับคุณครูตาลก็ต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย